ก็สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube นะครับผม ช่องช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ครับผม วันนี้ก็จะพามาทำการซ่อมเครื่องมือเกษตรนะครับ เป็นเครื่อง พ่น พวกยาพวก น้ำพ่นพวก อะไร เกี่ยวกับการเกษตร พ่นได้หมดนะครับ พ่นยาพ่นน้ำพ่นปุ๋ย พ่น เขาเรียกเชื้อพวกอะไรเกี่ยวกับการเกษตรได้หมดนะครับผม แต่ก่อนก็เป็นปั๊มโยก เดี๋ยวนี้ก็เป็น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มาเสริมครับ เป็นปั๊ม นี่อุปกรณ์นี่เป็นเครื่องนี้อาการ เขาเรียกว่า เช็คง่ายๆครับ วิธีการเช็ค ไม่มีอะไรยุ่งยากครับนะแป๊บหนึ่งครับผม ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง เราก็มาดู มีหลักการทำงานยังไง ตัวนี้เขาเรียกว่า วงจรควบคุมแรงดัน ของปั๊ม ครับผม ปั๊มตัวนี้นะครับ ปั๊มตัวนี้วงจรควบคุมแรงดันของปั๊ม ปั๊มตัวนี้จะ กินไฟที่ 12 โวลต์ 12 โวลต์ถึง 14 โวลต์ มันกินไฟตั้งแต่ 6 โวลต์ถึง 14 โวลต์ ปั๊มตัวนี้สามารถรับแรงดันได้ประมาณนี้ครับ ถ้าแรงดันต่ำมันก็จะเบา การทำงานของขดลวด ปั๊มก็จะเบา ถ้าแรงดันสูงหรือ 12 โวลต์ ปั๊มก็จะทำงานเต็มที่แรง นี่คือปั๊มดูด รู้สึกฝั่งนี้จะเป็นดูด ฝั่งนี้จะเป็น ดัน เป็นปล่อยน้ำออกก็คือดันนะดูดดัน ดูดเข้ามาปุ๊บ พอออกไปก็พ่นออกไปฝั่งนี้ ที่เคยทดสอบนะครับ ส่วนมากจะฝั่งนี้ดูด ฝั่งบนนี้หันหน้าอย่างเนี้ย ตัวนี้จะเป็น ดันน้ำ ตัวนี้จะเป็นดูดน้ำ โอเคครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวควบคุมแรงดันของปั๊มน้ำ ปั๊ม มอเตอร์ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำ หลักการทำงานก็คือมีไฟเข้ามา หลักการทำงานเอาง่ายๆ อันนี้ไฟบวกลบ ไฟบวกลบ ไฟบวก ไฟลบสีนี้ไฟบวกสีนี้ ส่วนสีนี้ไฟออกเป็นกราว ออกเป็นกราว นี่สีนี้ สีเหลืองนี่ ก็คือกราว หมายถึงลบลบนั่นแหละครับ ลบ ส่วนบวกก็คือบวก ส่วนสีน้ำเงินนี้ก็คือเป็นตัวควบคุมวอลลุ่ม ลดแรงดัน ลดการจ่ายไฟให้ขาตัวนี้ เป็นรู้สึกจะเป็นอะไร น่าจะเป็นทรานซิสเตอร์หรือ MOSFET ไม่แน่ใจเบอร์อะไรไม่รู้ การจ่ายกระแสให้ ตัวทรานซิสเตอร์ MOSFET ตัวนี้ สมมติขา base สมมติว่าเป็น gate หรือ base นี่แหละ ถ้าไฟ สีน้ำเงินเบา นะแป๊บหนึ่งดูแป๊บหนึ่ง ไฟลบมาเข้านี่ อ๋อไฟลบจากขานี้มาเข้านี่เข้านี่มาออกนี่ อ๋อเข้า เป็นไฟลบตัวนี้สัญญาณไฟลบ มันเบาไฟลบ ไฟลบออกจาก เนี่ยเส้นนี้ไฟลบ ครับ ไฟลบออกจากนี่ เข้ามาปุ๊บมาเข้าเส้นนี้ เส้นตรงนี้ แล้วก็มา เข้าตรงนี้ด้วย มาเข้า เข้าตรงสวิตช์ด้วย ตรงสวิตช์เปิดปิดตรงนี้ด้วย ไฟลบ แล้วก็มาเข้า volume ตรงนี้ด้วยนี่ volume ลด เร่งลดมาเข้าตรงนี้ไฟลบ เข้าปุ๊บ พอเราเร่งมาอีกฝั่งหนึ่ง เราหมุนมาฝั่งนี้ เราเปิดนะเปิดปุ๊บเปิด ตอนยังไม่เปิดไม่ทำงาน ทำงานมอเตอร์ทำงานแต่ว่าเร่งรถไม่ได้เร่งรถยังไม่ได้เพราะยังไม่เปิดพอเปิดปุ๊บ เริ่มเร่งแล้วนะ ก็คือจะจ่ายไฟเร็วจ่ายไฟมา ฝั่งลบฝั่งตรงนี้ก็คือลด แต่ถ้าไปฝั่งนี้เยอะ ไฟไปมาฝั่งสีน้ำเงิน มาเข้านี่ ก็คือไฟจะจ่ายออกมอเตอร์เยอะถ้าไฟจ่ายมาตรงนี้แต่ถ้าลดก็คือจะลด ลดมา ในขณะที่เราลดไฟจะจ่ายมาที่ขาลบ ไฟจ่ายมาที่ขาลบแรงดันก็จะต่ำแต่ถ้าในขณะที่เราเพิ่มวอลลุ่มขึ้น ทำให้ไฟ จ่ายมาที่ขา นี้เยอะแต่ถ้าลดไฟจะจ่ายมาไฟมันจะมาตกตรงที่ลบ สายลบไฟลบเยอะ ไฟบวกไฟตรงนี้ก็จะน้อย ไฟตรงนี้จะน้อย เลยทำให้เวลาเร่งลดวอลลุ่มมันจะทำงานครับ ทดสอบง่ายๆเดี๋ยวจะทดสอบให้ดู อันนี้หลักการทำงานนะครับ สีเหลือง อันนี้เป็นกราว อันนี้ ตัว บังคับการจ่าย ของแรงดัน สีน้ำเงินสีเหลืองนี้รู้สึกจะเป็น ไฟลบ ไฟลบละสีเหลืองนี้มันเป็นลบ ไฟลบ สีแดงนี่เป็นไฟบวก ง่ายๆครับเดี๋ยวจะทดสอบให้ดู เป็นแบบเข็มจะง่าย2 โวลต์ หรือว่าแบบดิจิตอลเอาดิจิตอลก็ได้จะเห็น ง่ายก็ง่ายเหมือนกัน แนวทางหรือเทคนิค บางทีเราก็ไม่รู้แต่ถ้าช่างมือใหม่ ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับแต่ช่างมือเก่าก็รู้แล้วก็ ผ่านได้ครับถ้าอยากดูก็ดูได้ ถ้าไม่อยากดูก็เลื่อนได้ครับ ตั้งไว้ที่ มันจะคีบไฟลบนะครับ ตัวนี้คีบไฟลบ นี่คีบไฟบวก คีบแบตเตอรี่ ตรงแบตเตอรี่ เพราะว่าสายของแบตเตอรี่มันขาดเลยต้องใช้ปากคีบครับ คีบขั้วแบตเตอรี่เลยนะครับ จะได้ แบตเตอรี่จะได้ไอ ตัวควบคุมแรงดัน ควบคุมไฟจ่ายให้กับมันจะได้ทำงาน ส่วนสายมิเตอร์ก็จะ ไปจับตรงที่ ไฟออกไปหามอเตอร์ก็คือตรงนี้ นะโทษทีนะครับ <laughs> กล้องลม ตัวนี้สายมิเตอร์ไปอันนี้ขาออกนะครับขาออกไปหาปั๊มจะใช้มิเตอร์วัด สองอัน ก็คือมิเตอร์ดูเลยนะครับ ว่ามันจ่าย ยังไง ไป6โวลต์น่ะเริ่มตั้งแต่6โวลต์ขึ้นไปปึ๊บ ปึ๊บอันนี้เร่ง volume มันจะมีเข็มอันนี้เป็นเข็ม ของวัดไอแรงดัน ของตัวนี้เวลาเราชาร์จ มันเป็น แอมไม่ใช่แอม เป็นตัววัดโวลต์ วัดแรงดันว่าเต็มไม่เต็มจะมีขีด เห็นไหมจ่ายที่7โวลต์7โวลต์แล้วก็จ่ายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ12โวลต์นะครับ ปั๊มก็จะทำงานนี่เราลดปุ๊บปุ๊บปุ๊บลดลงก็คือปิด พอปิดเลยจะไม่มีไฟนะครับ จะไม่ทำงาน แต่ถ้าอยากให้มันทำงานเลยก็ เปิดค้างไว้ ค้างไว้อย่างเงี้ย6โวลต์หรือว่าเปิดค้างไว้ที่12โวลต์ก็จะทำงานแรง เบาลดลดลดนี่แหละหลักการทำงานของมันครับ ช่วยลดแรงดัน ลดแรงดันลดกระแส ลดให้มันต่ำลดแรงดัน คือตั้งแต่6โวลต์ขึ้นน่ะทำงานจนถึง12โวลต์ครับ ในแบตเตอรี่นะครับแต่ปั๊มตัวนี้ทำงานตั้งแต่ ต่ำสุดก็6โวลต์ รับไฟตั้งแต่6โวลต์จนถึง14โวลต์ได้ แต่แบตเตอรี่มันได้แค่12นี่ครับหลักการทำงานของมันปิดปุ๊บก็หยุดทำงานทันที โอเคครับ ที่เช็คมานะครับ ง่ายๆ ที่เช็คมาก็คือตัว ปั๊มนี่มันเสียนะครับ ที่ได้เช็คก่อนหน้านั้นนะได้ทำการเช็คนะครับปั๊มมันเสีย เนี่ยลองต่อแล้วไม่ทำงาน แต่ว่าวัดแรงดันขาออกตรงปั๊มมีไฟ 6 โวลต์ถึง 12 โวลต์ถือว่า ตัวนี้ไม่เสีย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชุดลดแรงดัน เพิ่มแรงดันลดแรงดันได้ เนี่ยตัวนี้ยังเปิดปุ๊บ ยังเปิดแล้วนะครับแป๊กป๊อกแป๊ก ไม่ทำงาน ไม่มีเสียงเอิ้นเอิ้นอาดอะไรเลย เปิดแล้วลง เปิดแล้ว ปั๊มเสียครับ ไม่ต้องวัดครับรู้เลย ถ้ามีไฟ ถือว่าใช้ได้ผมก็ได้สั่ง ตัวใหม่มานะครับเดี๋ยวจะให้ดู นี่ ตัวนี้ครับ สั่งมาใน Lazada ไม่แพงนะครับ มันบอกว่า อะไรยังไงเดี๋ยวดูก่อน แป๊บหนึ่ง ครับ นี่รุ่นของมันนะครับผม 2203-2 นะครับเป็นของจีนนะครับพวกนี้ โวลต์ 12 โวลต์ 9 ถึง 14 โวลต์ สามารถรับไฟได้แต่ตอนนี้มันจริงๆมันรับตั้งแต่ 6 โวลต์ถึง 14 โวลต์ได้ครับ เบาได้แรงได้ กินกระแสที่สูงสุดน่าจะแม็กซิมัมครับ 3 แอมป์ ข้างล่างก็มีอะไรครับความแรง ยี่ห้อมันครับผม ประมาณนี้ครับปั๊ม สั่งมาจาก Lazada นะครับ สีของสายนี่ไม่ต้องไป ไปฟิกเท่าไหร่ครับ เพราะว่าสีของมันอะสีน้ำเงินเป็นลบอยู่แล้วครับ สีแดงเป็นบวก มันมาจากต่างประเทศ ก็เลยเป็นแบบนี้ ตัวนี้มอเตอร์ เป็นอันนี้ปั๊ม อันนี้เป็นขดลวดมอเตอร์ อันนี้เป็นปั๊ม ขดลวด ข้างในเป็นมอเตอร์ ตัวนี้ก็น่าจะเหมือนตัวนี้น่าจะมอเตอร์เสีย พวกนี้มันซ่อมไม่ได้ครับ เปลี่ยนเลยมันไม่แพงครับ ไม่ต้องไปซ่อมมันหรอก ไม่แพง ซื้อมาเปลี่ยน ผมซื้อมาแค่ เท่าไหร่อ่ะ มีหลายแบบ 180 กว่าบาท 200 กว่า 300 500 ไอ้ตัวนี้ผมซื้อมา 250 บาท ปั๊มตัวเนี้ย มันมีหลายรุ่น เปลี่ยนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ช่างจะเปลี่ยนครับ แล้วแต่เราจะเอา ผมจะทดลองให้ดูนะครับ ได้เปล่า ลองดูครับ ลบลบ สีน้ำเงินก็ลบนะครับ สายลบ สายสีดำ บวกก็สีแดง สั่นแล้วนะครับ สั่นแล้ว ปัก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 เลยเห็นไหม ถ้าเราเร่งลดวอลลุ่ม เร่งลดตัวนี้ ตัวนี้ ปั๊มก็จะดังเร็ว เห็นไหม เบา เบาประมาณ6 โวลต์ตัวนี้ เร่ง เห็นไหม อันนี้ดัน อันนี้ดูด ดูด อันนี้ดัน ดันน้ำ ดูด โอเคครับ ถือว่าใช้ได้ ผมก็จะทำการติดตั้ง นี่คือหลักการทำงานง่ายๆครับ สำหรับ ช่างคนไหนที่ยังไม่เคย ซ่อม บางทีเราได้ซ่อม อาจจะมีซ่อมมั่ง แล้วก็ทำการซ่อมได้เลยครับ ดูคลิปผมดู แนวทาง ช่างคนไหนที่ทำเป็นรู้แล้วก็ ดูได้หรือผ่านๆเลยก็ได้ครับ โอเคครับ ผมจะทำการติดตั้งตามนี้ครับ เอาที่เดิมเข้าที่เดิม อันนี้ดูดน้ำ อันนี้ทางออก ทางออก น้ำมันเยอะ ก็เลยต้อง เอาออก จากสาย ตัวปั๊ม ก็ขอจบ ผมจะทำการติดตั้งนะครับก็ขอจบแนวทางการ ตรวจเช็คซ่อมปั๊มไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ ยังไม่มี ท่านไหนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เลย ไม่ค่อยมีนะครับพอดีผมไม่ได้ฝาก ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นแนวทาง สำหรับช่างมือใหม่ครับผม สวัสดีครับผม